สัปดาห์นี้ครับเรามี Key Takeaway อะไรที่อยากจะบอกนักลงทุนบ้างครับพี่มิกครับ
โอเคครับคุณต้นแล้วก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับแน่นอนครับสิ่งที่เราอยากจะเรียนให้กับทุกท่านเนี่ยนั่นคือหนึ่ง ไม่ต้องตกใจ นะครับนั่นเป็นเพราะเรามองว่าการย่อตัวของตลาดเนี่ยมันเป็นการย่อตัวมาจาก
อืม
sentiment ซึ่งมันไม่สอดคล้องกับปัจจัยพื้นฐานนะครับโดยเฉพาะในฝั่งของตลาดหุ้นสหรัฐ นะครับ ดังนั้นเนี่ยคำแนะนำของเราจึงยังคงเหมือนเดิมว่าขอให้ทุกท่านทยอยสะสมกองทุนตามที่เราแนะนำนะครับซึ่งเดี๋ยวคุณต้นก็จะนำมานำมาเสนอให้ว่ามีเรามีกองทุนอะไรใหม่ๆเข้ามาบ้างนะครับ ทั้งนี้โดยรวมนะในในสัปดาห์นี้เนี่ยเรามองว่าตลาดหุ้นเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับมาฟื้นตัวฮะ แรงขายที่เกิดขึ้นในสัปดาห์แล้วเนี่ยมันคือแรงขายทางเทคนิค นะครับนอกจากนี้เนี่ยเรามองว่า
อืม
หนึ่งคือปัจจัยพื้นฐานยังแข็งแกร่งอยู่สอง แรงขายที่เกิดขึ้นเป็นเพียงแค่การแรงขายขายทางกำไรไปในชั่วคราวและตอนนี้แรงขายเนี่ยขายกันมาจนถึงใกล้ระดับ oversold แล้วเพราะฉะนั้นเราจึงมองว่าแรงขายที่จะเกิดขึ้นในระยะต่อไปนี้เนี่ยก็คงจะเหลือน้อยแล้วนะครับ
อืม
เราจึงใช้จังหวะนี้เนี่ยเป็นโอกาสในการเข้าไปลงทุนเข้าไปซื้อเลยไม่ใช่เข้าไปไล่ขายตามนะครับ นอกจากนี้ประเด็นอื่นๆที่สำคัญในวีคนี้เนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นในเรื่องของการประชุมของ อี ซี บี ซึ่ง อี ซี บี เนี่ยเราคิดว่ายังไงเขาก็คงจะขึ้นดอกเบี้ย ไม่ห้าสิบก็เจ็ดสิบห้าแหละแต่คิดว่าน่าจะค่อนไปทางเจ็ดสิบห้ามากกว่า
อืม ครับ
นะครับถามว่าถ้าเขาขึ้นเจ็ดสิบห้าเนี่ยมันยังส่งผลอะไรมากไหมเราคิดว่าไม่ส่งผลมากแต่จะส่งผลแค่ทางตลาดหุ้นยุโรปเนี่ยก็คงมีการปรับตัวลงมาบ้างนะครับแต่ว่า
อืม
สิ่งที่คนกังวลกันว่ามันจะมีการแพร่กระจาย sentiment เชิงลบมาสู่ตลาดอื่นไหมเราคิดว่าไม่นะครับนั่นก็เป็นนั่นก็เป็นเพราะว่า
ครับ
นักลงทุนเนี่ยเขามีการ price in ว่ายุโรปจะต้องขึ้นเจ็ดสิบห้า basis point ไปตั้งแต่การประชุมแจ็คสันโฮลที่ผ่านมาแล้วนะครับ
อืม
สำหรับประเด็นสุดท้ายและประเด็นที่เพิ่งเกิดขึ้นมาล่าสุดเลยเนี่ยนั่นคือในเรื่องของตัวราคาน้ำมันและราคาก๊าซนะนะครับเพราะว่าเหมือนที่คุณต้นเรียนไปเมื่อกี้เนี่ย จริงๆต้องบอกว่าตลาดหุ้นสหรัฐในวันศุกร์เนี่ย มันปรับตัวขึ้นมาเยอะแต่ที่คนขายทำกำไรไปในช่วงครึ่งหลังครึ่งหลังเนี่ยนั่นเป็นเพราะว่าหนึ่งหยุดยาวสองมีข่าวว่าที่ทางยุโรปเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ส่งผลไม่ได้ส่งก๊าซผ่านท่อ Nord Stream หนึ่งไปให้กับยุโรปแล้ว นะครับประกอบกับเดี๋ยวจะมีการประชุม
อืม
OPEC Plus ในวันที่ห้าซึ่งเป็นวันหยุดเนี่ยคนเลย take profit ออกไปก่อนเพื่อรอดูผลของผลของ OPEC Plus กับ ว่าตัวทางฝั่งยุโรปกับรัสเซียเนี่ยเขาจะมีการดีลอะไรกันบ้างนะครับซึ่งสุดท้ายแล้ว
ครับ
เราเราโดยสรุปนะฮะเรามองว่ามันไม่ได้ส่งผลกับให้ตัวราคาน้ำมันดิบกับราคาก๊าซเนี่ยมันพุ่งขึ้นมากหรอก นะครับ
อืม
ซึ่งพอราคาราคาน้ำมันดิบกับราคาก๊าซไม่พุ่งขึ้นมากเนี่ยมันย่อมส่งผลให้การคาดการณ์เงินเฟ้อในอนาคตของไม่ว่าจะเป็นทั้งฝั่งของสหรัฐแล้วก็ยุโรปยุโรปเนี่ย อาจอาจจะไม่ได้พุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วเหมือนที่ทุกคนกังวลก็ได้ซึ่งจะนำมาสู่ท่าทีของธนาคารกลางที่อาจจะเข้มงวดลดลงและทำให้ตลาดหุ้นปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อไป นะครับซึ่งเหตุผลเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวทุกท่านติดตามเราไปในช่วงถัดไปได้เลยนะครับ
อืม ครับ โอเคครับขอบคุณมากครับพี่มิกครับอย่างที่พี่มิกบอกครับสัปดาห์นี้เรา บอกว่าเออไม่ต้องตกใจนะ เพราะว่าจริงๆนะรับข่าวตลาดหุ้นเนี่ยรับข่าวเรื่องของแจ็คสันโฮลเขย่าโลกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เพราะฉะนั้นหลังจากนี้เนี่ยเราก็มีมุมมองว่าน่าจะเป็นจังหวะทยอยสะสมนะครับสำหรับกองทุนที่เราแนะนำเนี่ยที่จะว่าจะมีอะไรบ้างเนี่ยมาดูหน้านี้เลยนะครับ กองทุนที่เราแนะนำนะครับ เราก็แนะนำ Core Portfolio นะครับ เรายังคงแนะนำ ที ที บี Smart Port เช่นเคยนะครับ ทุกท่านสามารถทยอยสะสม ที ที บี Smart Port ได้นะครับ มี ห้า พอร์ตให้เลือก ห้า โมเดลให้เลือกตามระดับความเสี่ยงที่ท่านรับได้นะครับ ที ที บี Smart Port ต้องบอกว่าทนทานในทุกสถานการณ์ ทุกสภาวะตลาดเลยจริงๆนะครับ ก็ใครอยากให้มีคนดูแลคัดให้คัดกองทุนให้จัดพอร์ตให้และปรับพอร์ตให้อัตโนมัตินะครับ ก็มาลงทุน ที ที บี Smart Port กันได้เลยนะครับสำหรับตัว Satellite นะครับ เค ที Energy เค ที Finance นะครับ ที เอ็ม บี เอส Shield นะครับ เราแนะนำให้ทยอยสะสมนะครับ ส่วน ที บี Japan Active Equity นะครับ เราเคยเอ่อ call ให้ take profit ตอนที่ Nikkei สองสองห้า แตะ สองหมื่นแปดพัน สองหมื่นแปดพัน กว่าๆไปแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดใครที่ขายไปแล้วนะครับ ก็อาจจะรอจังหวะใหม่ แต่ถ้าเกิดใครขายไม่ทันนะครับ ถือครองไว้ก่อนครับ เดี๋ยวรอจังหวะแล้วเดี๋ยวพี่มิกจะมีมาบอกว่ามอง downside เท่าไหร่ ถึงตอนนั้นแล้วค่อยเข้าไปสะสมหรือซื้อเพิ่มนะครับ ส่วนต่อมาครับ อี เอส ยู เอส Tech นะครับ ตรงนี้เราให้ซื้อเลยนะครับ เพราะว่ามองว่าตลาด price in เรื่องของ Fed ขึ้นดอกเบี้ยไปพอสมควรแล้ว แล้วก็มองว่าหลังจากนี้เนี่ยหุ้นกลุ่มเทคขนาดใหญ่เนี่ยน่าจะกลับมา outperform หุ้นกลุ่มอื่นนะครับ ถัดมาครับ ที บี ยู เอส Blue Chip นะครับ ยังคงให้ทยอยสะสมนะครับ ถัดมาครับ ที บี India Active Equity นะครับ ตรงนี้คำแนะนำ action เราจะเหมือนตัวของกองญี่ปุ่นนะครับ เราเคย call ขาย take profit ไปแล้ว แต่ถ้าเกิดใครขายไม่ทันก็ให้ถือครองก่อนนะครับ แล้วรอรับใหม่เหมือนกันนะครับ ส่วน เค ที ASEAN อี เอส Indonesia นะครับ ยังเป็น สอง กองที่ให้ทยอยสะสมอย่างต่อเนื่องนะครับ อี เอส Indonesia ต้องบอกว่าเป็นตลาดหุ้นที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับ สัปดาห์ที่แล้วอย่างที่เรียนไปนะครับว่าเป็นตลาดหุ้นที่ปรับตัวบวกในขณะที่ตลาดหุ้นอื่นปรับตัวลดลงนะครับ ก็แข็งแกร่งมากๆนะครับสำหรับตัวตลาดหุ้นอินโดนีเซียนี้นะครับ ถัดมาครับ ที บี จี เอฟ หรือ Global Bond นะครับ ก็ยังคงให้ทยอยสะสมในจังหวะที่ Bond Yield ปรับพุ่งขึ้นสูงนะครับ เพราะว่าเรามองว่าในอนาคตเนี่ย bond yield หรือพันธบัตรรัฐบาล สิบ ปีสหรัฐเนี่ยมีโอกาสปรับตัวลดลงจากการคาดการณ์เงินเฟ้อที่ลดลงนะครับ ส่วน Satellite ของตัวของตราสารหนี้นะครับ จะเป็น สามฐานเสือครับ เค ที ซี เอส Bond นะครับ ที บี อี เอส จี เอส Bond และ ที บี G Income นะครับ ก็ยังคงให้ทยอยสะสมสำหรับผู้ที่รับความเสี่ยงได้นิดหน่อย เพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่ว่าไม่ต้องการไม่ต้องการลงทุนในตลาดหุ้นนะครับ โอเคครับ ถัดมาครับ พักเงินนะครับ เรายังคงแนะนำกองเดิมครับ ที เอ็ม บี ที อี เอส ดี Plus นะครับ ส่วนถือครองครับ อย่างที่บอกไปครับ ที เอ็ม บี Japan Active Equity ที เอ็ม บี India นะครับ ที เอ็ม บี อี เอส จี Core นะครับ T Premium Brand นะครับ ยู อี วี เอส บี ยู เอส เอ เอ ที เอส จี Tech วัน ยู จี จี และ ที เอส จี Green นะครับ ยังคงให้ถือครองทั้งสิ้นนะครับ ส่วน G Green นะครับ ตอนนี้รอให้เริ่มกลับมาสักนิดนึง เดี๋ยวเราจะคอขายทำกำไร หรือถ้าเกิดใครติดลบน้อยที่สุดเนี่ย เราอาจจะคอให้คัดออกมา และให้ไปลงตัวอื่นที่มีความน่าสนใจมากกว่านะครับ ส่วนสินทรัพย์ทางเลือกครับ ที บี พี ไอ พี เอฟ นะครับ Principal I Prop D นะครับ ที บี Gold ยังคงให้ถือครองทั้งสิ้นนะครับ ก็ของ ที บี พี ไอ พี เอฟ นะครับ เดี๋ยวจะมีการประกาศจ่ายปันผลมารอบนี้จ่ายปันผลนะครับสำหรับแฟนๆที่ใครที่ลงทุนใน ที บี พี ไอ พี เอฟ นะครับ รอบนี้ได้ปันผลนะครับ เดี๋ยวรอรอประกาศจากทางบลจ.นะครับ ส่วนกองทุนที่ยังให้ชะลอการลงทุนนะครับ ตลาดหุ้นจีนนะครับ ที ที บี เอส China A ที บี คอฟ ยู ซี ไอ ที บี เอ จี แอล เอฟ ยังคงให้ชะลอการลงทุนไปก่อนนะครับ มองว่านโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของทางการจีนยังไม่ค่อยชัดเจน เดี๋ยวผู้จะมาอัปเดตให้เราฟังให้เราฟังนะครับ
ให้ชีวิตการเงินดีทั้งวันนี้และอนาคต ที ที บี เปลี่ยนเพื่อให้ชีวิตคุณดีขึ้น